คลิปนี้จะเป็นแรนดอมนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอเนาะใครที่ตอนนี้อยากมาวอแวเราเหลือเกินเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้าง เชื่อมั่นในตัวเองและค่อนข้างภาคภูมิใจในตัวเอง ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเคยเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยค่ะนะคะเขารู้สึกว่าการที่เขาได้ เคยได้รับความรักจากคุณเนี่ย มันทำให้เขารู้สึก ภาคภูมิใจ กับการได้เป็นที่รักของคุณ แต่ในทางกลับกัน เขาอาจจะเป็นคนที่ติดกับการได้รับ แต่ไม่ได้ให้กลับมาที่คุณ ซึ่ง ก็เลยทำให้คุณน่ะรู้สึก ตั้งคำถาม กับคุณค่าตัวเองหรือความภาคภูมิใจในตัวเองเช่นกัน กรณีที่ เป็นคนที่อยากวอแวร์เนี่ยเป็นคนที่เป็นpast tense เนาะอดีต แต่ว่าถ้าเป็นคนที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยแน่นอนเขามีความสุขนะที่ได้เป็นที่รัก แล้วก็ภาคภูมิใจที่ได้มีคุณในชีวิตนะคะ ใครที่ตอนนี้อยากมาวอแวเราเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในอดีตหรือปัจจุบันเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่มีเป้าหมายของชีวิต และกำลังวิ่งตามไล่ล่าความฝันของตัวเองอยู่ บางทีระหว่างทางมันก็มีแบบเหนื่อยนะ ท้อนะ แต่ก็เหมือนมีคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้ เป็นคนชอบ challenge ชอบความท้าทาย ชอบการแข่งขัน ชอบเป็นที่หนึ่งด้วยนะ ในขณะเดียวกันช่วงเนี้ยใครไม่รู้กำลังฟิตหุ่น หรือกำลังดูแลสุขภาพหรือออกกำลังกายอยู่ อีกในหนึ่งด้วยความที่เป็นคนชอบแข่งขัน ชอบเอาชนะเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่า คุณดูเหมือนมี ใครใหม่ๆ เข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ย มันจะกระตุ้นต่อมบางอย่างที่เขาอยากจะแบบ กลับมาเอาชนะใจคุณให้ได้ อันนี้น่าจะเป็นเคสที่ห่างกันไปเนาะนะคะ หรือเคสที่ยังอยู่นี่แหละ และในขณะเดียวกันก็เช่นกันบางทีอะค่ะ คุณกับเขาก็ชอบแบบ ชอบง้องแง้งใส่กันมีการเอาชนะค้าคานกันด้วยแหละไม่รู้อะไร นะคะ ใครที่ตอนนี้อยากมาวอแวเราเหลือเกิน คุณกับเขาอาจจะเคยมีช่วงเวลาหรือก็ยังมีช่วงเวลาเนาะเป็นได้ทั้ง past tense อดีตและ present tense ปัจจุบันนะคะ future ไม่ได้ค่ะ <laughs> ไม่รู้อาจจะเป็นคนใน future ที่ยังไม่ได้เข้ามามีสิทธิ์เนาะ maybe นะคะเป็นคนที่เขามีความเป็นเด็กค่อนข้างสูง คุณเนี่ยเขาอาจจะแบบมีโมเมนต์ที่แบบเล่นเด็กกันสนุกเด็กกันนะคะ อารมณ์แบบอยู่ใกล้กันแล้วแบบเหมือนเป็นเด็กน้อย14อีกครั้งสดใสอีกครั้ง บางทีก็แบบอะไรกันก็ไม่รู้ชอบบอกแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันอยู่สองคนเนี่ยค่ะ feel แบบประมาณแบบจริงๆก็โตๆกันแล้วนะ เจอกันก็ตอนโตหรือจีบกันตอนโตแต่แบบอยู่ด้วยกันแล้วทำไมแบบมีโหมดง้องแงงอะไรเงี้ยวอแวแบบเด็กๆอะค่ะ บางคนก็อาจจะชอบเล่นเกมด้วยก็เป็นได้นะคะ ยังเล่นเกมอยู่ หรือบางคนมีความเป็นเด็กในตัวยังชอบดูอนิเมะก็มีนะคะ อะไรที่แบบว่าดูแล้วมันกลับมามีชีวิตชีวาค่ะ ในขณะเดียวกันช่วงโมเมนต์ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันแบบมันมีความสุข มันมีความสนุกด้วยนะ ใครที่ตอนนี้อยากมาวอแวเราเหลือเกินอ่ะเป็นยังไงบ้าง สวยแน่ ถ้าคนที่เข้ามาดูเป็นผู้หญิง เขาก็มองว่าคุณไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคุณสวยที่สุดแล้วล่ะ ในสายตาเขาไม่ต้องไปแข่งกับใครเลยนะสองเขามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก็เป็นอะไรที่สวยงามนะ ถึงมันจะมีโหมดน่ารักบ้าง ไม่น่ารักบ้าง แต่ก็มีโมเมนต์ดีๆที่เราได้สร้างร่วมกันตั้งเยอะแน่นะคะ ในขณะเดียวกันถ้าคนที่เข้ามาดูเป็นผู้ชาย เธอคนนั้นของคุณเนี่ยอยู่กับคุณแล้วรู้สึกสวย เพราะว่าคุณน่ะอาจจะให้เกียรติเธอ เห็นคุณค่าของเธอนะคะ และช่วงนี้ใครไม่รู้นะคะ ดูแลตัวเองดีๆค่ะ รักสวยรักงามเสริมสวยเสริมหล่อกันไปนะคะ ล่าสุดไม่รู้มีใครไปทำสีผมหรือเปล่า หรือและล่าสุดก็ไม่รู้มีใครไปสักหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะคะคุณมีใครไม่รู้ทาเล็บสีแดงด้วยนะ <laughs> ใครที่ตอนนี้อยากมาวอแวเราเหลือเกิน เป็นคนที่แบบว่าคุณกับเขามีความสัมพันธ์ที่แบบแสนวิเศษนะคะ เป็นความรักที่ ไม่เหมือนความรักครั้งไหนๆ หรือเขาอาจจะมองว่าคุณน่ะเป็นความรักที่สำคัญมากๆของเขา รักแท้ของเขา หรือคุณก็อาจจะคิดอย่างนั้นเช่นกันนะคะ บางคนถ้าห่างกันไปเนี่ย อยากจะกลับมาใกล้คุณจังเลย หรือก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์นี่แหละ แล้วก็เขาอยากจะมาใกล้ อยากจะมาอิงแอบแนบชิด บางคนก็ชอบกอด โอบกอดคุณมาจากข้างหลังด้วย ได้หอมแก้ม ได้สัมผัสซอกคอด้วย ก็เป็นได้นะคะ ใครที่ตอนนี้อยากมาวอแวเราเหลือเกินเป็นยังไง ถ้าเกิดชีวิตเขาไม่มีคุณเนี่ยค่ะ ก็คงเหงา อ้างว้าง และเวว้าเนาะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ปัจจุบันนี้ หรืออดีตที่ตอนนี้เหงา อ้างว้าง และเวว้าไปแล้วนะคะ ใครบางคนอาจจะทำงานหรืออยู่ในห้องหรือที่มีแสงแดดเข้าถึงนะคะ แล้วเวลาที่แบบ แสงแดดเข้าถึงยามบ่ายเนี่ย ในห้องหรือบรรยากาศแล้วมันจะมีฟีลแบบเหงาเหงาด้วยนะ ไม่แน่ใจนะคะ ช่างมันเถอะ ใดๆก็แล้วแต่ค่ะ <laughs> ใดๆก็แล้วแต่ก็คือเหมือนว่าถ้าไม่มีคุณนะคะชีวิตเขาคงมีอะไรที่แบบขาดหายไป คุณกับเขาอาจจะมาเติมเต็มอะไรให้กันด้วยนะคะ ใครที่ตอนนี้อยากมาวอแวเราเหลือเกิน คุณน่ะเขาอาจจะเจอกันในช่วงหน้าร้อนหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือ มีคนชอบธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทะเลนะคะ ชอบดูพระอาทิตย์ ขึ้นยามเช้าก็เป็นได้ไม่ต้องทะเลก็ได้ค่ะ บางคนตื่นเช้า คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ตื่นเช้าเช้าด้วยนะ ถ้าไม่ตื่นเช้าก็นอนเช้า แล้วบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าที่อยากจะกลับมาเริ่มต้น ใหม่ เหมือนการเริ่มต้นวันใหม่ที่สดใสอีกครั้งด้วย ก็เป็นไปได้นะคะ บางคนเข้าแถวเคารพธงชาติด้วยกันหรือเปล่าไม่รู้สิ ทำงานที่เดียวกันต้องเข้าแถวด้วยกันด้วย <laughs> ทำงานในองค์กรหรือระบบราชการอะไรเงี้ยไม่รู้ เป็นครูด้วยกันทั้งคู่อยู่โรงเรียน อ่ะช่วงนี้ไม่รู้ใครอะค่ะ เหมือนโดนดูดพลังงานดีๆอะค่ะ เช่นอาจจะเหนื่อยกับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบแล้วเขาอาจจะคิดถึงโมเมนต์หวานๆโมเมนต์ดีๆกับคุณที่แบบว่าเติมความชุ่มฉ่ำให้กับหัวใจนะคะ เหมือนช่วงนี้ใครไม่รู้โดนดูดวิญญาณ พลังงานชีวิตมันลดน้อยถอยลงอะเหนื่อยมั้งคิดว่า มีคนเจอกันใน dating app ก็เป็นไปได้ค่ะ หรือไม่งั้นบางคนก็เคยไปเดทกันแล้ว หรือเขาอาจจะคิดอยากจะชวนคุณไปเดทนะคะ มีคนอบอุ่นในนี้ด้วยล่ะ เขาอาจจะคิดถึงอ้อมกอดคุณ หรือคุณเคยอยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน และในนี้อาจจะมีใครหุ่นหมี หุ่นหมีน่ากอด กอดนุ่ม กอดอุ่นนะคะ บางคนยุ่งยุ่งประชุมทุกวันเลยนะคะ ก็ไม่รู้ใครเนาะ มีคนอาจจะทำสีผม สีผมได้ชมพูม่วงอะไรก็ตามแต่หรือไม่เกี่ยวกับสีผมก็คือมีความเป็นเด็ก มีความหน้าอ่อนกว่าวัยอย่างเงี้ย ไม่รู้คุณหรือเขาหรืออยู่ด้วยกันแล้วแบบเหมือนกับเป็นเด็กกลับไปเป็นเด็กอะเนาะ อาจจะมีคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ วันอังคาร วันเสาร์ในนี้นะคะ แล้วก็มีลัคนาราศีคุณหรือเขานะคะ มีกรกฎนะคะ ธาตุน้ำนะ Cancer นะคะ Aquarius กุมภ์ ธาตุลมนะคะ Pisces มีน ธาตุน้ำนะคะ นับทุกแบบนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นลงท้ายทะเบียนรถ เลขบ้านเบอร์โทร หรือ ID อะไรก็ตามแต่ หรือแม้กระทั่งวันเกิด วันสำคัญ วันครบรอบนะคะ ก็จะมี 2 12 22 21 หรืออะไรก็ตามแต่ที่ลงท้ายด้วยเลข 2 นะคะ 3 13 23 หรือลงท้ายด้วยเลข 3 เดือนที่เกี่ยวข้องและสำคัญ อาจจะเป็นเดือนครบรอบเดือนเกิดของใครสักคนหนึ่ง ในนี้นะคะ มีเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนมีนาคม เดือนธันวาคมด้วยก็เป็นได้เนาะ แล้วก็มีเด้งขึ้นมาค่ะ มีลัคนาราศีมิถุน Gemini นะคะธาตุลม อาจจะเป็นคุณหรือเขาเนาะ ขอดูข้อความจากคนที่อยากมาวอแวหน่อย How could you forget me อ่ะ งอนก็มา งองแงงก็มี เธอลืมฉันได้ยังไงอ่ะ เขาอาจจะกลัวคุณลืมเขาอะค่ะ หรือเขาต้องการการเป็นคนสำคัญ ไม่ยอมนะจะมาลืมฉันได้ยังไง หรือไม่งั้นห่างเหินกันไปละ แต่คุณก็เฉยเฉยใส่เขาเขาแบบ นี่เธอลืมฉันจริงเหรอ ลืมได้ไงอะ Still deeply longing for you ยังต้องการเธอนะ ยังอยากให้เธออยู่ในชีวิตนะ มีคนชอบปั่นจักรยานในนี้ปะ I still have so many pictures of us, even some that you never seen. เขาบอกว่าเขามีรูปของคุณนะคะเยอะมากบางรูปคุณไม่เคยเห็น อาจจะแบบแอบถ่ายแอบเซฟอะไรก็ตามแต่หรือรูปที่คุณส่งก็แบบ คุณไม่คิดว่าเขาจะเซฟเขาก็เซฟไว้ My beloved kiss is sweeter than strawberry cheesecake เขาบอกว่ารอยที่แสนหวานหวานหวานที่ฉันแสนรักเนี่ย หวานกว่า strawberry cheesecake อีก มีคนชอบกินของหวานในนี้ I'm scared of losing you เขาบอกว่าเขากลัวนะ ที่จะต้องสูญเสียคุณไปนะคะ ขออีกใบเนาะแปลเป็นไทย <laughs> Wanna gently treat you with my love all night long ไม่เป็นไรค่ะภาษาอังกฤษก็ได้มันไม่ได้สุ่มเสี่ยงเท่าไหร่ อยากจะอยู่กับเธอ อยากจะปฏิบัติกับเธอด้วยความรักทั้งคืนนะคะ นวดน้ำมัน นวดศีรษะ หรือเปล่า ชวนกันกินด้วยความรักทั้งคืน ไม่ใช่ละนะคะ รู้แหละ ไม่ต้องให้เฉลยหรอกเนาะว่า อะไรที่ทำด้วยความรักทั้งคืนนะคะ